ตอนนี้เรากำลังจะไปหาผึ้งโพรงที่อยู่ในโขดหินกันนะครับ อีกเส้นทางหนึ่ง
โอ้
ที่เท็ดดี้น้องแซม
เฮ้ย
อยู่ในป่าลึก
มันลื่นเราใส่รองเท้าผิดใส่รองเท้าผ้าใบกีฬามา
มันลื่นใบไม้แห้งใช่ไหม
ใช่ใช่ ยังไงต่อดี
วิว
อ๋อดูวิวใช่ไหม
อันนี้เทือกเขาดอยนางนอนใช่ไหม
นั่นน่ะ อันนั้นคือ ที่ผมขายของอยู่จะอยู่ตรงนู้น
อ๋อเราลงมาไกล
อ๋อดอยช้างมูบ
ที่ดอยช้างมูกนู่นน่ะ
มากเลย ส่วนลูกชาติดอยช้างมูบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตรงนู้นนะครับ
เราลงมาไกลมากขนาดนี้เลยนะ
จากตรงนู้นนะครับมาที่บ้านผมเนี่ย3 กิโลเอง
3 กิโลนี่คือระยะทางตรงหรือว่าทางถนน
ทางถนนเนี่ยครับถนนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
อ๋อ โอเค ว้าว เป็นวิธีที่ดีนะในการใช้ไม้ค้ำเนี่ย
เวลาล้มจะได้
เวลาล้มจะได้เจ็บน้อยหน่อย
นี่
โอเค
โอ้ย พี่ เป็นไงบ้าง
โอเคไปได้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 
โอ้โหพี่เท็ดดี้เก่งมากเลยนะฮะ
เฮ้ยไม้ค้ำก็เอาไม่อยู่อ่ะแบบเนี้ย
แกเก่งมาก คือมันลื่นใบไม้นี่แหละ
มันลื่นใบไม้ จริงๆอากาศมันไม่ได้ร้อนนะ
เนาะเขาอยู่
แต่พอเราเดินมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเหนื่อย
บนดอยไม่ร้อนนะเนี่ยผมว่า
เออใช่ จริงไม่ได้ร้อนนะโอ้ เริ่มเห็นหินละ ไอ้แนวขึ้นตรงนู้น
ใช่ใช่ ครับผม
ฟักแมวเขาเรียกยอดฟักแมวเนาะ
อืม
ช่วงเนี้ยถ้าไม่มีน้ำอ่ะมันบางที่มันก็ตายนะ
อืม
เนี่ย
เป็นพืชที่อาศัยน้ำเนาะ
ใช่
อาศัยน้ำเยอะ
ถ้าหน้าฝนปุ๊บ จะออกมาเต็มเลยเนี่ย
อืม
เก็บทีหนึ่งก็ได้
กิน
ประมาณ80 โล
โอ้
นี่นะเนี่ยพื้นที่เนี่ยนะ
80โล เก็บได้กี่วันครั้งเนี่ย
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
หรือไม่ถ้า แบบ ถ้าอาทิตย์ละครั้งอาจจะได้รอบละ80 โล
อืม
ถ้าสองรอบก็อาทิตย์ละสองรอบก็จะได้อยู่รอบละ35 ถึง 40 โล
อือฮึ
ครับผม
โลโลนึงนี่ตกกี่บาทเนี่ย
ถ้าโลหนึ่งถ้าช่วงที่ออกใหม่ก็ โลละ20
โล
กิโลละ20 บาท
อืม
แต่ถ้าเขาไปขายในตลาดก็แพงกว่านี้นะ
อืมใช่
เพราะว่านี่เราไม่ได้ไปขายเองเนาะคือขายส่งให้พ่อค้าอีกทีหนึ่ง
อืม ก็ตกโลละ20 บาท
ใช่
อือหือ พื้นที่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยที่เก็บได้80 โลเนี่ย
น่าจะ ไร่หนึ่งน่าจะได้มั้ง
อ๋อไร่ก็ประมาณไร่หนึ่งอะเนาะโอ้เดี๋ยวนะปิดกล้อง
ครับ
กินได้ยังอันนี้
แป๊บนึง
อันนี้แก่แล้ว
เอาไปปลูกอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อ
นี่ ไม่เอาไปกินก็ได้มาถ้ายิ่งแก่มันยิ่งหวานนะ
เอ้าเหรอ
มะละหวานเนี่ย
อ๋อ
แต่ถ้าช่วงเนี้ยมันจะมีหนามเห็นไหม
เออไม่นาน
ใช่ใช่มีหนาม
มีหนาม
อ๋อแก่แล้ว
อ๋อพอแก่แล้วมันเลยมีหนามแล้วเราต้องทำไงเรา
ใช่
พอนึ่งแล้วมันจะหนามมันอ่อนเองหรือเปล่าหรือว่าต้องเล็มทิ้งก่อน
คือ ไม่ต้องปอกคือผ่าแล้วก็เอาไปนึ่ง
อืม
พอสุกถ้าแก่นะ
อืม
เราสามารถปอกเปลือกได้ แต่ถ้าลูกอ่อนเนี่ยปอกไม่ได้นะแต่ถ้าอย่างเงี้ยนึ่งสุกปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
สามารถที่ปอกได้
เราก็กินเนื้อข้างในมันได้
กินเนื้อข้างในหวาน
อ๋อ
นี่
เป็นอย่างนั้น
โอ้โหอัดควันเข้าไปลึกๆ
อัดควันเข้าไปก่อนนะ
เอ้ยมันเริ่มบินออกมาแล้วอ่ะ
เออ นะ
อุ๊ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม อัดควันเข้าไปก่อน อุ้ยเสียงมาละ อืมเปิดทางโพรงก่อนใช่ไหม
ครับผม
ตรงนี้เป็นรังใหญ่ไหมแซม
ใหญ่ครับใหญ่
อืมใหญ่เลย ก็ปีละครั้งเหมือนกัน
ครับผม
ต้องใช้สิ่วใช่ไหม
นี่แหละใช้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
นะ แตกแล้ว
พี่วีเตรียมตัวให้ดี
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ เริ่มว้าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย
โอ้โพรงเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยรังนี้ โอเคนะพี่เนาะ
เออ ต้องอัดควันต่อ
ชำนาญมากเลยนะเนี่ย
อืม
คือห้ามกลัวห้ามกลัวใช้ความกล้าเข้าสู้เข้าว่าเลย
อืม ถ้ากลัวอดแน่
เริ่มมาตอมแล้วเพิ่
เริ่มมาแล้วว้าวมองไปไม่เห็นข้างในเลยมืดตึ๊บ
งเริ่ม
ต้องอัดควันเข้าไปเยอะๆนะ
มาแล้ว มาแล้วพี่
อย่าไปกลัวมันอย่างมากก็โดน <laughs> กลัวไหม
<laughs> นิดหน่อยครับผม
พี่ก็นิดหน่อยนะเคยโดนผึ้งต่อยไหม
เออมันจะมา ไม่เคย
อยากเคยไหม
ไม่
สักหน่อยไหม
ไม่เดี๋ยวเราแพ้ครับผมบางคนก็แพ้ครับผม
<laughs> โอเค จะได้รู้ไง
<laughs>
<laughs>
เคยโดนแตนต่อยอยู่นะแต่ผึ้งนี่มัน
โอ้ย
มาผมถือให้
โอ้ปากโพรงนั่นเอง
อืม เฮ้ย มันเริ่มบินมาใกล้เราแล้ว
อย่าไปกลัว อย่างน้อยก็ติดนิดหน่อย
โอเค เอากล้องตัวเองด้วยไหม
นั่นแหละครับรังผึ้งนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมนะ
มาถือให้มา
เดี๋ยววางตรงนี้ นี่ นี่นิ่งกิ๊บ
<laughs>
อ๋อแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยฮะก็คือใบตองใช่ไหมแซม
ครับผม นี่เดี๋ยวจะเอามาวางไว้ตรงนี้
นี่คือขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีใบตองเพื่อใช้สำหรับวางรังผึ้งและน้ำผึ้งที่กำลังจะได้รับเข้ามา
พี่เท็ดดี้ น่ารักมากเลยพี่เท็ดดี้ คืออาศัยใจล้วนๆเลยนะ
ใช่
จะถอยก็ไปนะ
ได้กลิ่นเลยนะตรงนี้คือได้กลิ่นน้ำผึ้งเลยได้กลิ่นหวานๆเลยว้าวมาแล้วชิ้นแรกที่ได้มาเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
นี่
แซมชิ้นแรก
น้ำยังไม่เต็มเห็นไหม
น้ำยังไม่เต็มอ๋อมันเพิ่งเป็นเหมือนรังใหม่ๆเนาะ
สวยสวยสวย
ใช่มันมีนิดเดียว
สวยเนาะ
อืม
อันนี้กินได้เลย
ขาว
อ๋อนี่กินดิบๆสดๆได้เลยโอ้
กินสดเลย
น้องหมา วิ่งไปวิ่งมา
เนี่ยแหละแซมนักล่าน้ำผึ้งป่าแห่งดอยตุงโว้
อุ้ยออกมาแล้ว แม่มันเต็มเลย
โว้อันนี้ใหญ่มากเลยโอ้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 ยผึ้งออกมาเต็มเลย
อ๋อคิดถึง
กลัว
<laughs> คิดถึงหมีที่มันมาหาน้ำผึ้งอย่างนี้เนาะ
<laughs> เออแต่หมีเวลามันหาน้ำผึ้งมันก็โดนต่อยนะแต่มัน
หมี หมีภู หมีภูนะหมี
เออ นะโอ้ยนี่ใหญ่มากเลย
มันก็
อือหือนี่น้ำผึ้งเต็มเลยไหมแซม
อันนี้ที่ปิดนี้มีหมดเลยครับ
โอ้โหที่ปิดไว้นี่นะ สุดยอดเลย
<laughs> เรานั้นเห็นหมีหาน้ำผึ้งอย่างนี้เลยนะ
โอ้ ผึ้ง
ต่อยโดนเหรอ
เยอะมากเลยว่ะ
มันเริ่มตอมแล้วใช่ไหม
เออมันตอมว่ะแต่ว่า
ไม่ต่อยไม่ต่อย มันจะต่อยคนที่อยู่อันนี้ครับ
อืมแซมเขาก็เร่งบีบควันนี่อยู่
ไม่
ยังมีอีกหลายรังไหม
ถ้าผมมาเอาคนเดียวอ่ะไม่ใช้
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อไม่ต้องใช้เลยเหรอ
เพราะว่า ไม่เป็นไรไงอันนี้คือ
ครับ
อ๋อ
ผมกลัว ไปหาพวกพี่
มันตอมใช่ไหม
เออเออใช่
ใช่
เพิ่งตอมเต็มเลย
ช่วยไล่ให้หน่อยเนี่ย
อืมเหลืออีกหลายรังไหม
โอ้หลายแผ่นเลยครับ
โอ้โห
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ว้าว โหนี่อันใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้คือเข้าไปก็ใหญ่เข้าไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้ผึ้งป่าผึ้งโพรงผึ้งโพรงเนาะ
โอ้ โห มันออกมาเยอะมากเลย
พึ่งโพงพึ่งโพง
ผึ้งโพรงป่าผึ้งป่าโพง
อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก
โอ้นี่น้ำผึ้งเต็มเลย ว้าว
อุ้ย <laughs>
ไข่พวกนี้จะเป็นไข่หมดเลย
อ๋อ
ปีนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะผมไม่ตกน้ำมันไม่ค่อยเยอะ
อืมน้ำผึ้งก็เลยได้ไม่ค่อยเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตอมพี่ไหม
ตอมวีวีอยู่ข้างหูนี่
<laughs>
<laughs>
อุ้ยโอ้โหอันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
ว้าว โอ้โห
อุ้ยเยอะขึ้นนะเนี่ย
เยอะขึ้นนะ แผ่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างที่แซมบอกอ่ะ ว้าวแผ่นนี้ใหญ่มาก โอ้ โอ้โหใหญ่มาก
หมดแล้ว
อันนี้น่าจะได้เยอะนะหมดยัง
ยัง
ยังอีก
อ๋อ
แสดงว่าโพรงมันลึกเข้าไปข้างใน
อุ้ยอันนี้ได้เยอะนะเนี่ยอันนี้เยอะนะพี่เนาะ
อืม นี่เยอะ
อืมตอมเต็มเลยผึ้ง
อือหือ
เพิ่มมันใหญ่ขึ้นจริงๆเว้ย
ใหญ่ขึ้น
แผ่นนี้
โอ้อันนี้เป็นไงบ้าง
ทีนี้ น้ำก็จะเยอะไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ที่แผ่นที่อยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ
นี่ตัวอ่อนตัวอ่อน
โอ้ยตัวอ่อนนี้เราไปทำอะไรเราไปนึ่งกินได้เลยเนาะ
เอาไปนึ่งกินได้เลย
ว้าว ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมนี่แหละฮะการล่าน้ำผึ้งป่ากันแบบสดๆที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ฮะชมกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้อันนี้ ได้เยอะอย่างผมว่านะได้หลายขวดอยู่นะเนี่ย
อืม
รังเนี้ย
นะที่ดูเนี่ยตรงนี้น่าจะได้หลายขวดนะเท่าที่ดูแต่ผึ้งเขาก็
คุ้มเลย โอ้ยมาอีกแล้ว
ว้าโอ้
โอ้ยมาอีกแล้วพี่
นี่ใหญ่ใหญ่ขึ้นไหมหรือว่าเหมือนอันเมื่อกี้
ไม่น้ำมันจะเยอะกว่า
อ๋อน้ำมันเยอะกว่า
ครับ
โอ้รังนี้คุ้มนะเนี่ย
โอ
รังนี้ได้น้ำน่าจะ
้ ปีละครั้งเท่านั้นนะถึงจะทำแบบนี้ได้เนี่ย
อืม
เนี่ยเยอะมากเลยอ่ะโอ้
ผึ้งโพรง
มาอีกชิ้นหนึ่งอ๋อเล็กลงอันนี้คือใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้ายังไม่ปิดตาเนี่ยเห็นไหมน้ำหวานจะเห็นเลย
โอ้เห็นน้ำหวานชัดมากเลยนะ
เนี่ยครับ น้ำหวานเลยครับนี่ครับ
เออเห็นน้ำหวานชัดมากเลยอ่ะ
นี่น้ำหวาน แต่ถ้าที่ปิดไว้นี่จะเป็นตัวอ่อน
อ๋อ
แต่ข้างบนนี้จะเป็นน้ำผึ้งหมดเลย
อ๋อเพราะน้ำผึ้งนี่เขาไปเลี้ยงตัวอ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
อุ้ยเยอะมากเลยพี่
เยอะมากเลย
น่าจะ2-3 ขวดแล้วรังเนี้ย
เยอะเลย
เออเห็นว่าอยู่ในหินเยอะกว่าอยู่ในไม้ครับ
อืม มันโพรงมันใหญ่นะมาอีกแล้ว
เห็นไหม
โพรงมันใหญ่
น้ำผึ้งเดือนห้า
อืมนี่น้ำโอ้
ยังไม่มีน้ำ
อันนี้ไม่มีน้ำ
นี่
ขี้ผึ้ง
อ๋อ
ไขมันไขผึ้ง
อ๋อเขากำลังทำเป็นรังอยู่
อันนี้ ใช่ อันนี้คือถ้ารออีกมันจะเป็นน้ำหมดเลยทั้งแผ่นเนี่ย
อือฮึ เยอะมากเยอะมากเยอะมากหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยรังหนึ่งนี่โอเคเนาะ
หมดแล้วโอ้โห
คุ้มนะเพราะรังหนึ่งเนี่ย
ตรงนี้ได้เยอะ
โอเคไหม <laughs> โอเคไหม
เยี่ยม แล้วนี่ทำไงปิดรู หรือกลับมาปิดอีกที
ไม่ทำไมอ่ะ
ก้อนหิน
เอาปิดไว้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เอาออกให้มันจะกว้างขึ้น <laughs>
โอ้เยอะมากจริงๆสำหรับอันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้แซมทำไงต่อหลังจากได้แล้ว
ก็คือปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ
ปล่อยทิ้งไว้
เพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะหนีหมด พอถึงเวลามันก็จะกลับมาอยู่ใหม่
อ๋อ อ๋อเรากลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอเค
ดูเขาเกาะหลังแซมเต็มเลย
อืม
แต่มันไม่มาตอมเราเนาะ
อาจจะตอบไม่ได้แต่เราไม่รู้สึกเพราะเราใส่เสื้อแขนยาว
อ๋อใช่
อืม
แต่ผึ้งเขาจะเชื่องหน่อย เขาจะไม่
มีความดุร้ายน้อยกว่า
อ๋อ
อือฮึ
ทำรูให้เขา
อันนี้แซมก็พยายามปิดช่องทางไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่ได้ปิดซะทั้งหมดเลยใช่ไหมยังเหลือรูให้เขาเข้ามาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
โอเค
น้องหมา
ชื่ออะไรนะ เอาไปเข้าสู่กระบวนการ
กรองน้ำผึ้ง
การกรองเอาน้ำผึ้งมาอีกทีหนึ่ง การกรองเอาน้ำผึ้งเนี่ยไม่ใช่วิธีการเอาใส่ผ้าขาวแล้วก็บีบเฉยๆใช่ไหมแซมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือเราไม่ต้องบีบเลยครับผม
อืม
เอาไปตากแดดมันก็จะละลายเองครับ
ตากแดดก็ละลายแล้ว
ครับผม
ส่วนใหญ่ไม่รู้เนาะมาบีบกันคั้นกันอยู่นั่นแหละ
โอ้
อืม
ว้าว น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งแท้เดือนห้าธรรมชาติ
สุดยอดมาก
บริสุทธิ์
ยอดมาก
โอ้ยอันนี้เยอะนะน้ำผึ้งรังเนี้ย
โอ้ใหญ่มาก อืม
ตัวนี้จะเป็นขี้ผึ้ง
อ๋อขี้ผึ้งเนี่ยไปทำอะไร ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ได้อยู่ครับบางคนก็เอาไปหลอมเป็นเทียนเนาะ
อืม
อยู่ในมือเรานี่คือเกสรผึ้งนะครับอันนี้จะ เกสรผึ้งเนี่ยก็คือ เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆไข่เพราะว่าสรรพคุณมันคือช่วยภูมิแพ้นะฮะคนที่เกี่ยวกับโรคปอดโรค
อืม อืม
แพ้ต่างๆเนี่ยกินเนี่ยหาย ภูมิแพ้ ส่วนนมผึ้งที่เรารู้จักกันคือไข่ขาวๆมันอะ
เนาะ
ไปบีบออกให้มันได้น้ำขาวๆแล้วก็เป็นนม <laughs> เป็นนมนะ <laughs> ต้องใช้
กลายเป็นเหมือนนมเหมือนมิ้ว
นมผึ้งแพงมากนะเป็นโลนึงเป็นหมื่นสองหมื่นเลยนะ
อืม อืม ก็
ต้องใช้ผึ้งเลี้ยงที่เน้นเฉพาะไข่
อันนี้คือเราตัดส่วนไหนออกไปเพื่ออะไร
เอาแต่น้ำ
อ๋อเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเพื่อ
ใช่ เพื่อ
ไปทำเป็นน้ำผึ้ง
ใช่ครับผม
ส่วนที่ตรงที่เหลือเราก็มานึ่งกิน
ใช่อันนี้คือเป็นตัวอ่อนกินได้หมดเลย
อ๋อที่เป็นตัวอ่อนมานึ่งกิน
มันก็มีอยู่นะเนี่ย
ดูเขาโหดมากนะ ดู
นะมันไม่ยอมนะมันจะเอาคืนนะ
ใช่
ผึ้งตอมจะเอาคืน
ดูตามหัว น้องแซมดูดิ
เออตอมเต็มเลย
<laughs> ตอนนี้กำลังคัดเลือก
เออ โอ้
เอาแต่
ผึ้งนะ
นี่น่าจะได้เยอะ
น้ำเอาแต่น้ำ
อืม
ไม่ต้องทิ้งเสียดายมาใส่ถุง
อืม
<laughs> ผมจะชอบเอาเศษๆมันไปต้ม เอาไปต้มแล้วก็ใส่หม้อไว้ให้มันเป็นขี้ผึ้งอ่ะ
อืม ที่เหลือเนี่ยเอาไปทำอะไรนะไปนึ่งกินได้
เอาไปต้มเป็นเทียนก็ได้
ไปต้มไปเทียนก็ได้เทียนขี้ผึ้งแท้ๆอือหือ
เป็นขี้ผึ้งแท้ ถ้าเป็นผึ้งหลวงเนี่ยเวลาเป็นไข่ผึ้งเนี่ย จะสีมันจะออกเหมือนกับน้ำมันหมู
อ๋อ
คือตอนที่มันแข็งตัวนะครับ
อืม
ถ้าเราเอาไปตากแดดมันก็จะละลาย ครับผม โอเค
มีวิธีดูง่ายๆแบบนั้นนะ
ครับ
สุดท้ายแล้วไม่เชื่อจริงๆมาหาด้วยกันเลยไหม
คือผมอยากให้มาหากับผมแล้วก็ คือค้านด้วยกันกับผม
อ่า
แล้วให้พี่ซื้อขวดนั้นไป
อ่า
เก็บไว้ดู
อ่า
ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม
อือฮึ
น่ะคือหลักฐานที่ดีที่สุด
มาโฮมสเตย์อยู่ด้วยกันเลยแล้วไปหาน้ำผึ้งด้วยกันเลย
ได้เลย
ให้มันรู้เรื่องไปเลยจริงไม่จริง
ให้มันรู้ไปเลย พอดีพี่วีบอกว่าอยากชิมมะเดื่อป่า
อ๋อ
พอดีมันสุกแล้ว
โอเค
เป็นทางผ่านที่เราไปเอาผึ้งเมื่อกี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปเอา
เออ
มาให้ลองชิม
โอเคมะเดื่อป่าครับคุณผู้ชมครับ ว้าว โอ้โห
ลูกดิบมันก็กินได้กินกับน้ำพริกนะลูกสุกมันยิ่งอร่อย
โอ้โห ลูกสุกคือที่เป็นสีเหลืองสีม่วงนั่นใช่ไหม
ใช่สีแดงอะ
โอเค มะเดื่อป่าครับ ว้าว อ๋อแต่ปกตินิยมกินแบบสุกหรือแบบดิบ
ถ้าสุกเนี่ยกินสดแต่ถ้าดิบเนี่ยเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก
อ๋อ
นี่อร่อยมากมันเป็นสมุนไพรด้วยนะ
อ๋อ เหรอ
ลดน้ำตาลในเลือดครับ
ลดน้ำตาลในเลือด
มันจะเป็นวุ้นข้างในพี่แหวะ
มันฟิก
ผ่าดูเลย
ผ่ากินได้เลยเงี้ยเหรอ
ผ่ากินได้เลย
มะเดื่อป่าแต่ถ้าไอ้แบบดิบๆนี่คือต้องเอาไปทำยังไง
เอาไปต้ม
ไปต้ม
จิ้มน้ำพริก
จิ้มน้ำพริก
นี่ ปอกงี้เลยครับ
กินได้ทั้งเปลือกเลยป่ะไอ้แบ
ไม่ได้นี่
บดิบๆอ่ะอ๋อ
ปอกกิ่งนี้เลย
อ๋ออ๋อ
นี่
อ๋อปอกแบบนั้นเลย
ใช่
ว้าว
เนี่ยข้างในจะเป็นวุ้น
โอ้อุ้ยแล้วดำๆน้ำตาลข้างในนั้นกินได้
นี่ กินได้หมดเลย
เม็ดมัน
ว้าวเม็ดมันเห
ครับ
นี่
รอ
ใช่นะ
มาลองมาแกะดูกันสิ
หวานมากเลย
อืม นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ
ฝรั่ง มะเดื่อฝรั่งก็มีใช่ป่ะ
มะเดื่อป่าลูกสุกครับ
<laughs> มีอีกไหมเยอะไหมพี่ เยอะอยู่ใช่ไหม
เต็มเลยข้างหลัง
ก็อยากปีนบ้างอ่ะจะตกไหม
พี่ปีนไม่ได้หรอก
เฮ้ยตกเดี๋ยวก็รู้
<laughs>
<laughs>
แต่ถ้าให้ผมจับแบบพี่ขึ้นมาได้
เออ
อยาก
มีเม็ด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 กิ๊บกิ๊บกรุบกรุบข้างใน
เหมือนสตรอเบอรี่
รสชาติก็ จะว่าสตรอเบอรี่ก็ใช่มันจะมีรสชาติเฉพาะมะเดื่อป่า
โอ้เต็มเลย
อืม เพราะว่าเขาเจอแบบนี้ก็กินได้ครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ
เนี่ยประธาน
อืม
ชีวิต
อืม
กลางป่า
เอาชีวิตรอดได้มะเดื่อป่านะลองดู
เป็นไงบ้าง
ก็ รสชาติแปลกดี
แปลกดีใช่ไหมอ่ะ
ไม่เคยกินรสชาติมันเฉพาะมากๆเลย
กลิ่นมันจะเหม็นๆอับๆเน่า
มันก็ไม่ ก็ไม่เชิงนะ
ๆเหรอถ้ามันหมักมันจะกลายเป็นไวน์
อืม
มีแอลกอฮอล์ลิงกินก็จะเมา
ขออนุญาตกินไม่หมดนะ
ใช่
<laughs>
โอเค
ว่าไม่ได้ถ่ายพี่บี
มาจะมารีวิวมะเดื่อป่านะฮะหลังจากที่น้องแซมขึ้นไปมันจะเป็น หนังมันเนาะ
เปลือก
เปลือก
เอาเปลือกครับ <laughs> เปลือกใช่ไหมเอาเปลือกมานะฮะนี่แล้วก็ดึงออกอย่างนี้นี่ผมเคยซื้อกินนะเข้าไปขายข้างล่างครับผม3
อืม อืม อืม
ลูก10 บาท
3 ลูก10 บาท
เทน้ำผึ้งใส่
ถือน้ำผึ้งใส่ด้วยเหรอ
นะครับเอา
ตัวมันก็จริงๆก็หวานหน่อยๆอยู่แล้วนะ
ใช่ไหม
อืม
มันจะกลิ่นมันจะเฉพาะหน่อย
จะมีเฉพาะรสชาติเฉพาะ
เคยอ่านเขาบอกว่าถ้าเกิดมันหมักกันมันจะเป็นไวน์เวลาพวกสัตว์ป่ามากินเนี่ยจะเมา
อือฮึ
<laughs>
ดังนั้นเราก็จะไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเหล้ากันละ
ใช่มันจะหมักนะเอามาชิมดู
อืม ผ่าก่อนผ่าก่อน ผ่าให้ดูก่อน
กินอย่างนั้นก็ได้
เนี่ย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย จะเปรี้ยวๆหวานๆมีฝาดด้วยนะ
ขอดูไส้หน่อยดูไส้หน่อยดูไส้หน่อย
ดูไส้ใช่ไหม เปลือกมันกินได้ไหมเนี่ย เขาไม่นิยมแล้วมันเหนียวเนาะ
อ่า
นี่ไง
คือถ้าใครคิดมากนะเจอแบบอย่างนี้ไปอาจจะรู้สึกไม่ happy ก็ได้เหมือนเอ้ยมันเน่าปะวะอะไร
แมงไม่ เป็นไร
จริงๆไม่
เดี๋ยวมันก็บินออกหมด
แมง ครับผม
ฮะแม่ฮะ
มันก็ทานได้อยู่
มันเป็นแมงเป็นหนอน
อันนี้ไม่ใช่หนอน
เป็นแมงเนาะ
ใช่
ข้างนอกสุกใสข้างใน
ข้างในเป็นแมง
เป็นแมงใช่ไหม
กินได้แต่
อืม
อยากจะกิน
ต้องให้แมงหนีก่อน
นี่ไงมันจะเป็นวุ้นตรงนี้เนาะ
อืม
ใช่
นี่จะเป็นเม็ดๆมันจะงอกในท้องเราไหม
ไม่งอกเพราะเรา
<laughs>
เอาออกก่อน
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยต้องกินน้ำผึ้ง
อืม กินกับน้ำผึ้งนะ เรียกว่าถ้ามาที่ป่านี้นะได้ประสบการณ์เยอะมากเลยได้ทั้งน้ำผึ้งได้ทั้งยอดฟักแมวได้ทั้งมะละกอ แล้วยิ่งจังมาเจอมะเดื่อป่าอีกเนาะ
เขาต้มกินกับน้ำพริกนะ
อืม
อร่อยอยู่นะกินหมดได้ไหม
เออ แล้วนอกเหนือจากอาหารเนี่ยน้ำอ่ะเราจะหาน้ำที่ไหนกิน แซม
น้ำเนี่ยถ้าเราเดินไปจากเมื่อกี้แค่ประมาณ50 เมตรจะมีลำธาร
อืม อ๋อ
ครับผมสามารถทานได้ครับ
ดื่มสดๆเลยไม่ต้องกรองอะไรเลย
ดื่มได้เลยสดๆเลย เป็นน้ำป่าเลยครับ
ว้าวโอเค
น้ำแร่น้ำแร่
โอเค อืมพี่วีได้มาเยอะเลยอืม
มะเดื่อป่าครับผม
สบายแล้วเย็นนี้ ประหยัดไปอีกหนึ่งมื้อ
<laughs> จริงถ้าคนมีไอเดียดีเนี่ยเอาไปกวนเอาไปทำแยมเนาะ
อืม
เอาไปทำอะไรเยอะอยู่แต่ว่าข้างในมันจะเม็ดเยอะๆเม็ดเยอะมาก
อืม อืม
นะครับโอเคฝากมะเดื่อป่า ไป back to go home ต่อ
ไป โกโฮม
ไม้
อ่ะพูดความรู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เหนื่อย
<laughs> ไหวไหม
ได้อยู่
พี่น้องแซมเป็นไง
เดินไปอยู่กลาง
<laughs> จะเดินใช่ไหม
ไม่ลึก
มีปลาไหมเนี่ย
มี นั่นปลาหนูเห็นไหม
นี่ผมเดี๋ยว เราจะเก็บต้นนี้ไปปลูกที่บ้านกันนะครับต้นลายๆเนี่ย ใบมันสวยมาก นะ เรากำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับหลังจากเราไปหาผึ้งโพรงกันนะฮะกับเทดดี้ออนทัวร์แล้วก็น้องแซม กับประสบการณ์ในป่าผมว่าโอเคนะมันไม่วุ่นวายดี มีอะไรก็กินกันไป ก็เดี๋ยวลาท่านทุกท่านแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กัน สวัสดีครับ